สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกับผมนายสุปกรณ์แพรศรี
และผมนายสุปกรณ์พงทองจากโรงเรียนแกงหางแมวพิทยาคาร
จากโรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคา รปิ้ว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 
วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองที่มีชื่อว่าการเปลี่ยนเลขออกซิเดชันของแมงกานีสในรูปของเคมีย่อส่วนกันครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มทำการทดลองกันเล
กันเล
ย
ย จุดประสงค์การทดลองเพื่อศึกษาการเปลี่ยนเลขออกซิเดชันของแมงกานีส
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงห้องแลบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยเราไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองก่อนเลยดีกว่า
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับก็จะมีบีเกอร์ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร สองใบ สอง กระบอกตวงนะครับขนาด สิบมิลลิลิตร หนึ่งใบ สาม สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น สอง โมลาร์ครับ สี่ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือว่าด่างทับทิมครับ ห้า น้ำตาลทราย หก น้ำเปล่า เจ็ด ช้อนคนกาแฟครับผม และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตารางบันทึกผลการทดลองของเรานั่นเองครับผม
อ่าเมื่อเรารู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองหมดแล้วนะครับเราก็ไปเข้าวิธีการทดลองกันเลยนะครับผมขั้นตอนที่หนึ่งนะครับในบีกเกอร์ที่หนึ่งใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนจากนั้นใส่สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นสองโมลาร์จำนวนสิบหยดครับผมจากนั้นนะครับเติม น้ำปริมาตรสิบมิลลิลิตรครับลงไปในบีกเกอร์ที่หนึ่งครับจากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายครับผม
บีเกอร์ที่สองนะครับใส่น้ำปริมาตร
ครับผม
สี่สิบมิลลิลิตรครับผม จากนั้นนะครับใส่โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับหรือว่าด่างทับทิมเนี่ยปริมาณแค่ปลายช้อนครับผมจากนั้นคนให้สารนะครับกลายเป็นสีม่วง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้นำบีเกอร์ที่หนึ่งเทลงในบีเกอร์ที่สองพร้อมจับเวลาและสังเกตการเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ไป โห มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเนี่ยพี่เต๋า
อ่าถ้าพี่หยงอยากรู้วันนี้เรามีศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสารเคมีมาอธิบายฟังครับขอต้อนรับดรศาสตราจารย์สุภกรนอนน้อยครับผม
โหศาสตราจารย์หน้าตาคุ้นๆนะเชียวพี่เต๋า
เอ่อคิดเองนะครับพี่หยง สวัสดีครับพบกับผมดรศาสตราจารย์สุภกรนอนน้อยผู้เชี่ยวชาญด้านสารเคมีวันนี้ผมจะมาอธิบายถึงการเกิดปฏิกิริยาของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือสิ่งที่เรียกว่าด่างทับทิมนะครับผม สีที่เห็นในการทดลองนะครับเกิดจากการเปลี่ยนเลขออกซิเดชันของแมงกานีสนะครับ ทฤษฎีนะครับ สารประกอบจะมีผลรวมของเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์นะครับธาตุที่มีประจุจะมีผลรวมของเลขออกซิเดชันตามเลขประจุเลยนะครับ ในการแทนค่าเลขออกซิเดชันนะครับจะเรียงลำดับตามนี้นะครับหนึ่ง ฟลูออรีนมีค่าเป็นลบหนึ่ง สองธาตุโลหะจะมีค่าเป็นบวกหนึ่งบวกสองบวกสามตามหมู่ที่อยู่ในตารางธาตุเลยนะครับสามไฮโดรเจนจะมีค่าเป็นลบหนึ่งเมื่ออยู่กับโลหะและจะมีค่าเป็นบวกหนึ่งเมื่ออยู่กับอโลหะสี่ออกซิเจนมีค่าเป็นลบสองครับ ในการทดลองนะครับสีแรกที่เห็นก็จะเป็นสีม่วงนะครับเกิดจากการที่น้ำผสมกับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตพอแทนค่าและคิดเลขจะได้คำตอบเป็นบวกเจ็ดครับผม สองนะครับสีที่สองสีครามนะครับเกิดจากการที่เปอร์แมงกาเนตทำปฏิกิริยากับน้ำตาลสภาวะที่เป็นเบสนะครับ ทำให้เกิดเป็นไฮโปแมงกาเนตพอแทนค่าและคิดเลขนะครับก็จะได้คำตอบเป็นบวกห้านะครับ ต่อไปสีที่สามนะครับสีเขียวนะครับเกิดจากการที่เปอร์แมงกาเนตทำปฏิกิริยากับไฮโปแมงกาเนตได้เป็นแมงกาเนตนะครับพอแทนค่าและคิดเลขได้คำตอบเป็นบวกหกนะครับและสีสุดท้ายนะครับคือการที่แมงกาเนตจัดเรียงตัวใหม่กลายเป็นแมงกาเนตไดออกไซด์นะครับจะได้เป็นตะกอนที่คล้ายสีส้มนะครับได้คำตอบเป็นบวกสี่ครับผม
โอ้โห เป็นแบบนี้นี่เอง สุดยอดไปเลยนะครับพี่เต๋า
ใช่ครับพี่หยอง
งั้นต่อไปนะครับ เราไปสรุปผลการทดลองกันเลยครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากตารางผลการทดลองเนี่ยจะเห็นได้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันทั้งหมด สี่ ครั้ง นั่นก็คือครั้งที่ หนึ่ง สีม่วงบวก เจ็ด ครั้งที่ สอง สีครามบวก ห้า ครั้งที่ สาม สีเขียวบวก หก และครั้งที่ สี่ เป็นการตกตะกอนบวก สี่ ครับผม จึงกล่าวได้ว่าธาตุ transition นะครับสามารถเกิดเลขออกซิเดชันได้หลายค่า สังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสารละลายในบีกเกอร์ครับ
ในการทดลองในห้องเรียนนะครับเราต้องใช้สารเคมีเป็นจำนวนมากดังนั้นเราจึงเลือกที่จะทำการทดลองแบบเคมีย่อส่วนเพื่อลดการใช้สารเคมีในการทดลองอีกทั้งการทดลองนี้นะครับยังสามารถทำเองได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถช่วยเพิ่มความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ที่ทำการทดลองได้อีกด้วยครับผม และสุดท้ายนะครับถึงม้าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลา
เพราะวันนี้พวกเรานักเรียนโรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคาร
ขอลาไปก่อนสวัสดี
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ